พี่โมคะถ่ายกี่ take บอกเลยค่ะว่าคลิปนึงเนี่ยโมไม่ได้ถ่าย take เดียวนะคะ ถ่ายเป็น10กว่า take กว่าจะได้อะ
No โปโป no
พอได้ฉากแรกแล้วก็มาลุยฉากต่อไปเลยค่ะ ขอโละหน้าออกแล้วมาแต่งใหม่ก่อนโมก็จะทาครีมวิซีไฮยาไปด้วยนะคะ นี่คอนเทนต์นี้เห็นคนอื่นเขาทำแค่คนเดียว บอกเลยค่ะว่าของโมไม่ธรรมดาถ่ายสองคน เป็น feel แบบพ่อขุนกับอเจ้า คนอื่นเขาแต่งกันที่ร้าน นี่ไปเช่าชุดมาแล้วมาแต่งที่บ้านให้แม่แต่งให้อีก แต่บอกเลยค่ะว่าไม่มีใครแต่งเป็นสักคน ก็ลองทำมั่วค่ะ สรุปได้เฉย ตรงเนี้ยสำคัญต้องหมุนซ้อมก่อนค่ะ ก่อนที่จะไปสถานที่จริง
To go temple ไปกันค่ะ
พอถึงวัดแล้วเจ้าขุนคือกางร่มก่อนเพื่อนเลย คือดูโมอเจ้ายืนตากแดดค่ะ เพราะว่าพ่อขุนบอกว่ากลัวหน้าดำงงมาก เนี่ยคือวัดอยู่ใกล้ๆบ้านโมเลยค่ะ คือเพิ่งรู้ว่าวัดแถวบ้านสวยมาก ก็ไปหาว่าตรงไหนคือฉากที่เราต้องถ่าย นี่เลยได้ละฉากนี้ ส่วนพ่อกับแม่จะ standby อยู่หลังกล้องนะคะ พ่อเป็นคนโบกธงค่ะ ส่วนแม่เป็นคนดูกล้องให้ แต่พอถ่ายเสร็จโมก็ต้องมาเช็คอีกทีนึง
เป็นผู้กำกับเองอะไรเองทุกอย่าง
และฉากเนี้ยจะเป็นฉากที่ยากที่สุดเลยค่ะ พ่อก็ต้องโบกธงโมก็ต้องหมุนให้ตรงกับธงอีก ฉากเนี้ยค่อนข้างหลาย take เลยกว่าจะได้
หนึ่ง สอง สาม
ไป
ว้าว Beautiful Thailand
แต่สรุปก็ได้ฉากที่ดีแล้วค่ะ